มาจากนายศรัณย์ โปษยจินดารองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ กล่าวถึงปรากฏการณ์ดาวเคราะห์แดงใกล้โลกนะคะว่าเป็นการโคจรของดาวอังคารที่โคจรมาใกล้กับโลกมากที่สุด จะมีขึ้นทุกๆ 2 ปีค่ะ โดยดาวอังคารจะโคจรเข้ามาตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วก็จะใกล้กับโลกมากที่สุดในวันที่ 5 มีนาคมนี้ ในระยะห่าง 100 ล้านกิโลเมตรก็จะทำให้เรามองเห็นดาวอังคารมีขนาดใหญ่ส่องแสงประกายสีส้มแดงบนท้องฟ้า แล้วก็สว่างมากกว่าปกติถึง 17 เท่า เมื่อเทียบกับช่วงที่สว่างน้อยที่สุด โดยประชาชนก็สามารถรับชมได้ค่ะ ตั้งแต่เวลา 18:16 น.ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่ารับชมได้ตลอดทั้งคืนนะคะ โดยจะตกในเวลา 6:41 น.ของวันรุ่งขึ้น เหตุที่เรามองเห็นดาวอังคารส่องประกายสีส้มแดงบนท้องฟ้าก็เนื่องมาจากผิวของดาวอังคารนั้น มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นเหล็กออกไซด์ทางดาราศาสตร์จึงมีการตั้งฉายาของดาวอังคารว่าเป็นดาวเคราะห์สีแดง ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการพลาดชมในรอบนี้แล้ว ก็จะเห็นได้อีกครั้งในวันที่ 14 เมษายน ปี 2557 และก็ครั้งล่าสุดที่ดาวอังคารโคจรมาใกล้โลก เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2553 ค่ะ